ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราเปิดทำการวันแรก ภายหลังเรื่องของการรัฐประหารเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะคะ ก็ ถึงแม้ว่าดัชนีจะดิ่งลง ระดับโลสุดของวันเนี่ยลบไปเกือบ 30 จุดหรือประมาณ 2% กว่านะคะ แต่ว่าก็มีการดีดตัวลดช่วงลบลงนะคะ ในท้ายที่สุดปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยลบไปเพียง 8.37 จุดนะคะ หรือประมาณ 0.6% เท่านั้นนะคะ ปิดที่ 1,396.84 นะคะ สำหรับ ประเด็นการเมืองภายในน่าจะยังคงเป็นปัจจัยที่มีน้ำหนักต่อตลาดมากสุดในช่วงนี้นะคะ ก็คิดว่าคงมีประเด็นที่น่าจับตาหลักๆอยู่2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือ การรักษาความสงบนะคะ ความเรียบร้อยของการรักษาความสงบของสถานการณ์ แล้วก็การควบคุมของสถานการณ์นะคะ ในส่วนที่2ก็คงเป็นเรื่องของความรวดเร็วในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อการบริหารประเทศนะคะ ซึ่งในส่วนแรกเกี่ยวกับการควบคุมสถานการณ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าคงยังต้องติดตามต่อเนื่องนะคะ เพราะตอนนี้ยังมีสถานการณ์ของการชุมนุมต่อต้านรัฐประหารด้วยนะคะ ก็ยังคงมีการนัดชุมนุมกันในสถานที่ต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยนะคะ ก็ยังอยู่ในความดูแลอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีท่าทีเรื่องของการยุติด้วยนะคะ คงต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของการจัดตั้งตัวรัฐบาลเพื่อมาบริหารประเทศเนี่ยก็คงต้องติดตามดูนะคะ ในระยะต่อไปนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการจับตาดูการโปรดเกล้าแต่งตั้งผบ.ทบ.เป็นหัวหน้าคสช.นะคะ แล้วก็ติดตามต่อในเรื่องของรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของการจ่ายเงินค่าจำนำข้าวของชาวนานะคะ รวมไปถึงความคืบหน้าของการเรียกตัวบุคคลสำคัญทางด้านการเมือง แล้วก็นักธุรกิจเข้ารายงานตัวกับทางคสช.นะคะ ซึ่งยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีการเรียกตัวนักธุรกิจเข้าไป รายงานตัวด้วยนะคะ ซึ่ง เท่าที่ดูใน list เนี่ยก็จะมี ผลก็อาจจะมีผลกระทบต่อหุ้นหลายตัวที่มีทางผู้บริหารหรือผู้ถือหุ้นถูกเรียกเข้าไปรายงานตัวนะคะอาทิเช่นตัว Land House นะคะสิริสามารถ Stake นะคะ แล้วก็ตัว ITD นะคะ ส่วนในส่วนของภาพรวมตลาดเองจริงเรามองว่าในช่วงสั้นเนี่ยน่าจะยังคงเห็นความผันผวนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องบอกว่าเรายังมองว่าตลาดอาจจะมีdownside รออยู่ข้างหน้านะคะ ขึ้นอยู่กับ2ประเด็นหลักที่เรามองในเบื้องต้นนะคะ ก็คือเรื่องของสถานการณ์การควบคุมสถานการณ์จากนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการชุมนุมต่อต้านที่ยังมีอยู่เป็นระยะนะคะ แล้วก็เรื่องของการมีรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศรวมไปถึง เรื่องของประเด็นหลักๆในที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะคะ เรื่องของการดีดตัวในระหว่างทางมีความเป็นไปได้นะคะ แต่เรามอง upside ยังคงค่อนข้างจำกัดตราบเท่าที่ยังไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนของ 2 ประเด็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลักช่วงนี้ยังเน้นเรื่องของการรอซื้อนะคะ แถวแนวรับนะคะ 1360 1350 อยู่นะคะ วันนี้หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นนะคะ เรายังคงน้ำหนักที่ 25% นะคะ ส่วนตัวสามารถที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยค่อนข้างทรงตัวนะคะ แต่คงต้องเปลี่ยนตัวเล่นออกไป เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ จากในเรื่องของทางด้านการเมืองอยู่นะคะ ก็ให้สวิตช์เปลี่ยนออกมาให้เข้าตัวศุภาลัยนะคะ ซึ่งเราก็ให้เราขายทำกำไรที่ 20.50 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราค่อนข้างชอบมากที่สุดอยู่แล้วในกลุ่ม บ้านนะคะ ดูด้วย backlog ที่ค่อนข้างแน่นนะคะ คาดการกำไรสุทธิที่จะโตโดดเด่นสุดในกลุ่มนะคะ ราคาตอนนี้ถือว่ายังคงเทรดต่ำกว่าค่า PE ในอดีตนะคะ แล้วก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ให้ Dividend Yield ที่ค่อนข้างดีด้วยนะคะ คาดการณ์ก็ราวประมาณ 5% นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ถือต่ออยู่ก็คือตัว B-Land นะคะ วันนี้ตัวตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการเนื่องในจะปิดทำการเนื่องในวันหยุด Memorial Day นะคะ กลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยมีตัดขาดทุนตัวไทยคมออกไปนะคะ ส่วนวันนี้ปรับเพิ่มเข้ามา 3 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คงเป็นศุภาลัยนะคะ อยู่ในทำนองเดียวกับที่ สรุปไปเมื่อช่วงต้นนะคะ ก็ให้เข้าซื้อที่ 19.30 บาทตัดรอทำกำไรที่ 21 บาท ตัดขาดทุนที่ 18.50 บาทนะคะตัวที่ 2 คือตัว CPALL นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราคาดการผลกระทบจากการเคอร์ฟิวไม่มากนะคะ เนื่องจากในช่วงดึกเนี่ยมีลูกค้าเข้าร้านค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะคะ ในขณะที่มองจำนวนสาขาที่มีอยู่มากเนี่ยจะสามารถให้บริการลูกค้าได้สะดวกทำให้ยอดขายยังไปได้ดีนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 43 บาท จุดทำกำไร 44.75 บาทนะคะ จุดตัดขาดทุน 41.75 บาทนะคะ ตัวที่ 3 คือตัว Mac Group นะคะ ตัวนี้เนี่ยทางฝ่ายเราคาดการกำไรสุทธิไตรมาส 2 จะโต year on year เช่นเดียวกับไตรมาสที่ 1 นะคะ จากการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ แล้วก็ การรวมผลประกอบการสุทธิของ Time Deco ในไตรมาสที่ 2 ปีเป็นปีแรกนะคะ จุดเข้าซื้อให้ที่ 17.30 บาทนะคะ รอทำกำไรที่ 18.20 บาทตัดขาดทุน 16.80 บาทนะคะ ส่วนตัวอื่นที่ให้ถือต่อในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นก็จะมีตัว STPI นะคะ Advance นะคะ สามารถแล้วก็ตัว B-Land ค่ะ ในส่วนของหุ้น XBL นะคะ ที่ให้ short sell ไป 3 ตัวเมื่อวันศุกร์นะคะ ปรากฏว่าตัว AOT เข้า short ไม่ได้นะคะ คงได้แต่ตัว Apico Hightech แล้วก็ตัว AAV นะคะ ก็ให้ถือสถานะตัว AAV ต่อส่วนตัว Apico Hightech นี่ให้ exit วันนี้นะคะ ที่ ATO นะคะ ตัวอื่นๆที่แนะนำไปช่วงก่อนหน้านี้สถานะ ก็ตัวการบินไทยมี Take Profit ออกไปนะคะ เมื่อวันศุกร์เหลืออีก 2 ตัวที่ยังให้ถือสถานะต่อก็คือตัว BEC แล้วก็ตัวสวัสด์นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ